ษัทอะไรเอ่ย เปิดมา 64 ปีแล้ว การตลาดก็ไม่ค่อยได้ทำเพิ่ม PR ก็ไม่ค่อยได้ทำ โฆษณาก็ทำน้อยมากๆ ผลิตภัณฑ์ก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง แพคเกจจิ้งก็ไม่ค่อยจะเปลี่ยน ทุกอย่างทำแบบเดิมแบบเดิม แต่ปีล่าสุดนะคะ สามารถสร้างรายได้ราวๆ 3,500 ล้านบาท แถมยังทำกำไรได้ถึงหลักพันล้านด้วย บริษัทนั้นก็คือ Hale's Blue Boy นั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะทำได้ยังไงนะคะ อยู่มาได้ขนาดนี้ แถมยังเติบโตมาขนาดนี้อีกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าธุรกิจนี้เนี่ยเขาก็เคยมีคนที่พยายามจะทำสินค้ามาแข่งขันด้วยนะคะ แต่ว่าแข่งขันในราคาที่ต่ำกว่าด้วยนะ คือเรียกง่ายๆว่าน่าจะต้องแย่งฐานลูกค้าได้บ้างแหละ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่สามารถมาต่อสู้กับเขาได้ ความแข็งแกร่งนี้มันคืออะไรนะคะ จริงๆแล้วนะ ถ้าเราสังเกตดูเราจะรู้ได้เลยว่า Hale's Blue Boy นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแดงหรืออะไรก็ตามแต่นะ จริงๆเขามีหลายรส แต่ว่าเราก็อาจจะคุ้นชินกับน้ำแดงเป็นพิเศษหน่อย เราจะสังเกตเห็นนะคะ ว่าเราสามารถเห็นเจ้าขวดทรงแบบน้ำแดงขวดเนี้ยอยู่ในทุกๆที่ที่เราไปไม่ว่าจะเป็นนะคะ อย่างเช่น ร้านน้ำชงนะ น้ำอร่อยเวลาเราไปกินน้ำหวานเนี่ยมันก็จะมีน้ำแดง เวลาเราสั่งน้ำแดงมะนาวโซดาจะใช้ยี่ห้อนี้เลยนะคะ ลองสังเกตดู หรือแม้แต่ร้านขายขนมหวาน เวลาเราจะสั่งขนมหวานสั่งจำบะราดน้ำแดงอ่ะอีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งจุดละ น้ำแดงน้ำเขียวมีหมดเลย หรือแม้แต่นะคะ แถวบ้านเราตามร้านตามสั่งนะคะ มีขายน้ำก็จะมีขวดน้ำแดงอยู่ ในบ้านเราเปิดตู้เย็นมาก็อาจจะเจอนะคะพ่อแม่อาจจะซื้อไว้หรือเราเองเนี่ยซื้อติดบ้านเอาไว้นะคะ ไปจนถึงที่ที่บางคนไม่คาดคิดนะคะ ว่าจะมีอย่างเช่นโรงพยาบาลนะ บางคนถ้าเคยไปบริจาคเลือดอาจจะรู้ว่าแบบอุ๊ยบริจาคเลือดเสร็จบางทีมันวิงเวียนมึนๆนะคะ เขาจะมีน้ำแดงผสมมาให้เรา ซึ่งลองสังเกตยี่ห้อดูดีๆนะคะ ว่าเป็นยี่ห้ออะไรใช่แน่นอนนะ หรือแม้แต่นะคะ ไปตีแบดยามเย็นนะ ออกกำลังกายที่คอร์ตแบดยังมีน้ำแดงของยี่ห้อนี้วางอยู่เลยอ่ะ คือเรียกง่าย ๆ ว่าสินค้าของเขาเนี่ยเข้าถึงได้ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยทุกโอกาส ไม่ใช่แค่ที่ร้านอาหาร โรงพยาบาลก็ไปมาแล้ว คอร์ตแบดก็ไปมาแล้วอะว่าแล้วลองไปดูซิว่าที่บ้านของคุณน่ะ มีน้ำแดงของเฮลซ์บลูบอยอยู่หรือเปล่า หรือมีรสอื่นๆ มาเล่าให้ฟังได้นะ เขาไม่ได้มีแค่น้ำแดงอย่างเดียวนะเขามีรสอื่นๆด้วยเรามาคอมเมนต์กันหน่อยซิว่าเคยกินรสอะไรของเขาบ้าง